วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง สิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้นะครับ ก็คือ พอเรียนจบ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย กลับลืม บุญคุณดินน้ำข้าวที่ไม่ได้เรียนเลยนะครับ เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ พวกเด็กสมัยนี้อ้างแต่ตัวเองมีวุฒิการศึกษา จนดูถูก ดินน้ำข้าวที่ไม่มีวุฒิการศึกษาแต่เลี้ยงเรามานะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่า คนอ้างวุฒิการศึกษามันเยอะนะครับ ส่วนคนจะรู้บุญคุณ ดินข้าวน้ำไม่ได้เรียน อย่างผมเนี่ยหายากนะครับ ผมมันน่ากราบมากเลยนะครับ พวกวุฒิการศึกษาน่าจะยกมือไหว้ ผมหรือไม่ก็ ดินน้ำข้าวก็ได้นะครับ ที่ไม่วุฒิการศึกษานะครับ ผมก็ไม่มีวุฒิการศึกษาเหมือนดินน้ำข้าวนะ จะแดกก็ตามสบายนะครับ ผมมีวุฒิการศึกษานะ